Miracle Story วันนี้ผมจะมาเล่าถึงตำนานศาลเจ้าแม่บัวลอยวัดชะลอ ที่มาของบทเพลงบางกอกน้อย สุดคลองบางกอกน้อย พายเรือตามหาบัวลอย จนเหงื่อพี่ย้อยโทรมกาย จากเมื่ออดีตกาลนานมาแล้ว มีหญิงท้องแก่คนหนึ่งที่ชื่อว่าบัว ต้องการที่จะช่วยแบ่งเบาภาระของผัวโดยการทำขนมขาย เมื่อผัวไปทำงานก็จะทำขนมใส่เรือแล้วพายไปขายในคลอง ชาวบ้านที่จะซื้อก็จะตะโกน บัวจ๋า บัวลอยมาทางนี้หน่อย และด้วยขนมที่ทำจากกะทิ ประกอบกับฝีมือการทำขนมที่มีความอร่อยจนติดอกติดใจชาวบ้าน จนใครๆก็เรียกเธอว่าบัวลอย วันหนึ่งเมื่อผัวกลับมาจากทำงานไม่เห็นเมียสุดที่รัก จึงพายเรือตามหานางบัว พร้อมกับร้องตะโกนว่า บัวลอย บัวลอย แต่ก็ไม่พบแม้แต่เรือของเธอ หลังจากนั้นไม่นานก็มีคนพบศพเธอลอยไปติดอยู่ที่ท่าเรือของวัดขี้เหล็ก เมื่อตามหาญาติๆของเธอไม่เจอ จึงได้นำศพของเธอมาต้ม และเลาะโครงกระดูก ร้อยด้วยลวด เก็บไว้เผื่อมีญาติมาตามหา ความเชื่อคนไทยนั้น ถ้าตายท้องกลม ผีจะเฮี้ยน ปรากฏว่าความเฮี้ยนของแม่บัวลอย เป็นที่เลื่องลือไปทั่ว จนไม่มีใครกล้าที่จะพายเรือตอนกลางคืน บ้างก็เล่ากันว่า ได้ยินเสียงผู้หญิงตะโกนขาย บัวลอยจ้าบัวลอย ดังก้องในคลองบางกอกน้อยแห่งนี้ เหมือนว่าแม่บัวลอยเนี่ยยังคงขายบัวลอยอยู่นั่นเอง ต่อมาจึงได้ย้ายโครงกระดูกมาตั้งไว้ที่วัดพิกุลทอง จากนั้นหลวงพ่อสุเทพ หรืออดีตเจ้าอาวาสวัดชะลอ จึงได้ย้ายโครงกระดูกมาไว้ที่วัดชะลอจนถึงปัจจุบัน ความเฮี้ยนของแม่บัวลอยก็มีเรื่องให้เล่าขานได้ไม่หยุดหย่อน โดยเฉพาะเรื่องการให้เลขเด็ด ถึงขนาดไปเข้าฝันชาวต่างชาติชาวสิงคโปร์ ให้โชคลาภ แล้วบอกด้วยว่าตนเองนั้นชื่อบัวลอยอยู่ที่วัดชะลอ ให้มาตามหาจนผู้โชคดีชาวสิงคโปร์ต้องตามมาสร้างศาลให้ ด้วยความที่ชื่อเสียงของแม่บัวลอย เลื่องลือเรื่องการให้เลขเด็ดนั้น วันหนึ่ง โครงกระดูกของแม่บัวลอยได้หายไป โดยคาดเดากันว่าน่าจะเป็นฝีมือของเจ้ามือหวยที่ขโมยไปแล้วสะกดวิญญาณเอาไว้ หลังจากนั้นตำนานเจ้าแม่บัวลอยก็เริ่มถูกลืมเลือนไปตามกาลเวลา และนี่ก็เป็นเรื่องที่เล่าต่อๆกันมาของคนคลองบางกอกน้อยครับ ในปัจจุบันมีศาลของเจ้าแม่บัวลอยตั้งอยู่ริมคลองบางกอกน้อยในวัดชลอ ตั้งอยู่เลขที่ สามสิบสาม ถนนบางกรวยไทรน้อย หมู่ที่สาม ตำบลวัดชลอ อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี ครั้งหน้าผมจะมาเล่าเรื่องอะไรให้ฟัง ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดถูกใจเพจ Miracle Channel ที วี ของเราไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ